น้อมกราบนมัสการท่านสมณะที่เคารพอย่างสูง กับคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง กับคารวะกุรุที่เคารพอย่างสูง ได้เจริญตามพี่น้องทุกท่านค่ะ ขออนุญาตมาส่งการบ้านโจทย์ปฏิสัมพันธ์นะคะ เมื่อวานขณะที่นั่งตะมานค่ะ ไฟมันก็ดับไปดวงหนึ่งค่ะพอหลอดไฟมันเสียตรงที่น้องที่ช่วยพี่ตะมานค่ะ แล้วน้องก็ถามว่าจะต้องแจ้งไกลเพื่อนที่นั่งข้างๆที่อยู่แผนกหนึ่งบอกไปว่า ให้ไปเอาใบแจ้งซ่อมมาเขียนแล้วก็ให้หัวหน้าเซ็นค่ะ พอกิเลสมันได้ยินมันรู้สึกไม่พอใจค่ะ มันทุกข์ใจมันบอกว่าทำไมไม่บอกให้มันเซ็น เพราะมันก็เป็นหัวหน้าของกองโดยตรงทำไมต้องแนะนำให้หัวหน้าอีกฝ่ายเซ็นกิเลสมันไปเพ่งโทษเขาค่ะคุณลูก ก็ได้คุยกับมันว่า เองจะไม่พอใจจะทุกข์ไม่โหทำไม มันจะเพิ่มวิบากร้ายให้ตัวเอง แล้วเองก็ไปเพ่งโทษเขาที่แนะนำไม่ถูก จริงๆ น้องก็แนะนำถูกแล้ว เองต้องขอบคุณเขาที่เขาแนะนำแบบนั้นมันทำให้ได้เอ็นกิเลสว่าเองยังอยู่กับข้าอยู่ก็ทำให้ข้าทุกข์ได้ทุกครั้ง ก็บอกมันอีกว่าเองอย่าโหดนักเลยก็ไม่ให้เซ็นอดีแล้ว เองจะได้โล่งๆจะไม่ได้จะได้ไม่ต้องรับผิดชอบ จะได้ฝึกเป็นอากาศเหมือนที่ครูรู้เคยบอกกิเลสมันก็เข้าใจกา มันก็ไม่ตุกกามันก็กำกำยิ้มยิ้มกับครูรู้มันเบิกบานขึ้นหรอกกาประมาณนี้ค่ะครูรู้ช่วยชี้แนะนำแนะนำให้ปัญญาด้วยค่ะ
อ้าวสาธุมันอยากได้อะไร
มันอยากได้ให้น้องคนนั้นนะแนะนำให้ถูกเพราะว่ามันน่ะเป็นหัวหน้าเพราะหัวหน้าโดยตรงของน้องเขาแต่ไปแนะนำให้หัวหน้าอีกคนหนึ่งเซ็นตั้งที่มันก็นั่งอยู่ <laughs> ตรงนั้น
อ๋อมันมันนั่งหัวโดอยู่
ค่ะแต่ไปให้แนะนำให้หัวหน้าอีกคนหนึ่งเซ็นตั้งที่ว่ามันเป็นลูกน้องของมันโดยตรง
ลองคิดดูดิว่าว่าว่ามันมันดีไหมฮะลองคิดดูดิมันเป็นประโยชน์ต่อเราไหม
อันเป็นประโยชน์ต่อเรากับกูรู้แต่ตอนนั้นมันคิดไม่ได้
สมมุติว่าพี่นิดเป็นหัวหน้ามีลูกน้องทั้งร้อยคนอ้าวขวัญสมมติสมมติอาจารย์เนี่ยมีลูกๆเป็นพันถ้าทั้งพันนี้ไปหาแต่อาจารย์เป็นไงเป็นไง
อาจารย์ไม่ไหวกับกูรู้
จองคิวส่ง
รับไม่ไหวกับ
อ้าวคนคน
การบ้านกับอาจารย์
คนคนเคารพศรัทธาคนคนให้อ่ะคนยกให้อ่ะเป็นไง เฮ้อ มีปัญหาอะไรก็ไปถามมีปัญหาอะไรก็ไปให้เซ็นมีปัญหาอะไรก็ไปให้แก้เป็นไง
อาจารย์รับไม่ไหวกับคุณลูกมันเยอะเกินค่ะอืม
คุณอยากได้เหรอแบบนั้น
ไม่มีเวลาไปห้องน้ำค่ะครู
เออจะไป
ไม่มีเวลาเขียนอะไรเช็ดหน้าก็ไม่ได้เช็ดค่ะครูมาเรื่อยมาจนเรื่อยไปอะค่ะฉันจะ ฉันจะเอนก็ไม่ได้เอนฉันจะจะทำภารกิจอะไรนี่เล็กน้อยๆค่ะครู <laughs> ทำไม่
เออเออเห็นไหม
ไม่มีเวลาหายใจเลยค่ะ
ใช่ไหมจะไปขี้จะไปเยี่ยวก็โอ้ย ทำไมอ่ะชอบสภาพแบบนั้นเหรอ อืม
ไม่ชอบกับคุณลูกไม่ชอบค่ะ
เออ ดังนั้นเนี่ยฝึกเป็นอากาศบ้างเถอะเขาไม่เห็นเราบ้างก็โอ้ยขอบคุณนะที่มาช่วยเราโอ้ขอบคุณนะวิบากดีมาช่วยเราให้เขาไม่เห็นเรา คิดหรือเปล่าแบบนี้โอ้ยสาธุขอบคุณนะที่ไม่เห็นเราอยู่ในสายตา <laughs> คิดบ้าเปล่า ฮะ
ตอนแรกมันไม่ได้คิดกับคุณลูก <laughs> มันรู้สึกไม่พอใจกัน
โง่อ่ะมันโง่ไง
ใช่ค่ะคุณลูกมันไม่ตัน
เอาใหม่นะ โอ้ยขวัญนี่นะเวลาขวัญเป็นหัวหน้างานนะถ้าลูกน้องไม่เห็นหัวขวัญน่ะ แล้วก็พาดไปอีกชั้นเลยโอ้กูสบายหัวแท้หัวไม่หัวเบาหัวโล่งเพราะแค่คิดพาคนลดกิเลสก็เมื่อยจะตายแล้วโอ้ยขอบคุณนะที่เอาภาระแทนสาธุ เป็นอย่างนี้เลยนะขวัญอ่ะ <laughs> เข้าใจไหมต้องขอบคุณทั้งสองคน ที่เขาเอาภาระเรื่องต่างๆแทนเรา เขาให้เรามาทำงานศาสนาให้เรามาลดกิเลส งานของเราจะอยู่ตรงนี้เขาเลยช่วยเอางานต่างๆที่มัน มันลกหัวออกเข้าใจเปล่า
เข้าใจแล้วค่ะคุณลูก
เออจำไว้นะพอเราปฏิบัติธรรมเลื่อนฐานมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย เขาจะให้เราทำงานศาสนาเข็นกงล้อธรรมจักรในเรื่องที่ควรจะทำดังนั้นเรื่องยุ่งๆในที่ทำงานอ่ะเขาจะเอาออกแม้แต่ของขวัญเขายังเอาออกให้เกือบหมดเลย งานนี้โครงการนี้แทนที่จะเป็นของเราเอ้าเขาเอาไปให้ใครคนนั้นช่วย งานนี้เออเขาไปคนนี้ช่วยเราก็เลยแบบ ได้มามีเวลาทำโรงเรียนของหนูเต็มๆเพราะเขาช่วยให้เราได้ทำงานที่เหมาะกับฐานเรา ยังจะไปน้อยใจอีกไม่เข้าท่า จบไหม
จบกับคุณลูกได้ปัญญาแล้วครับขอบพระคุณค่ะคุณลูก
เออเนี่ยจำไว้นะพี่คองก็เหมือนกันทุกคนก็เหมือนกันอย่าไปแส่เอามาเพิ่ม เขาเอาออกให้แล้วอย่าไปแส่เอามาเพิ่ม ไม่ต้องไปเสียดายว่าอุ้ยฉันตำแหน่งนี้ทำไมไม่ให้ฉัน เขาจะเอางานที่ที่จะให้คุณยุ่งยากซับซ้อนเหมือนแพมอ่ะ ที่เขาเอางานโครงการอาหารกลางวันออกให้เขาอ่ะเพราะเขาต้องมาพายเรือในโรงเรียนของหนูเขาต้องมา ตรงนี้งานเขาจะมากขึ้นตรงนี้เขาเลยเอาโครงการที่มันยุ่งยากให้ไปคนอื่นเขาทำเขาจะช่วยอย่างนั้น หัดสังเกตบ้างสิจ๊ะ
ค่ะค่ะกูรู้เป็นแบบนั้นจริงค่ะกูรู้รู้สึกว่างานของพี่โล่งๆสบายสบายแต่งานน้องอีกคนหนึ่งรู้สึกงานก็หนักมากมีแต่คนติดต่อก็คุยคุยกับก็ตลอดกับกูรู้กับพี่นี้โล่งๆสบายไม่อ่านไม่เห็นจะมีอะไร
ใช่ไหม
ค่ะกูรู้
คุณก็เอาเวลามากดไลค์กดแชร์ช่วยคอมเมนต์มันแวบได้คุณทำหรือเปล่า
อืม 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 มัน ประเด็นมันติดตรงนี้มีแต่ตัวนี้ด้วยกับคุณลูกมันคือมันเวลามันมันจะมากดไลค์กดแชร์ เยอะไม่ได้ค่ะคุณลูกมันกลัวว่าเดี๋ยวมันแชร์ไปเดี๋ยวหัวหน้ามันเห็นอีกเดี๋ยวว่าตามานในเวลาตามานกับคุณลูก
ปัดโถเอ้ยหัวหน้าคุณนะถ้าเข้ามาดูโพสต์ธรรมะนะคุณยกมือสาธุเลย ฮะจะมีสักกี่คนที่หลุดเข้ามาดูของพวกเราเนี่ยฮะ
แต่คุณลูก
คุณว่ามันง่ายไหมคนจะมาตามเพจโรงเรียนของหนูจะมาตามเพจขวัญตามเพจกิฟเนี่ยมันง่ายไหมแล้วจะมานั่งดูไลค์คอมเมนต์ที่คุณเม้นต์น่ะคุณว่าจะปะคุณเออเขาจะหาเจอไหม
ยากค่ะคุณลูก
ยากค่ะทั้งอำเภอกบกบเพิ่งเจอคนเดียวค่ะน้องเมื่อวานนี้ค่ะ
โอ้ยกิเลสนี่มันคิดในเรื่องที่มันโอ้ไม่ควรจริงเลยน่าตีจริงเลย นะ <laughs> ถ้าเขาหาเจอนี่จะบอกคุณเอ้ยยกมือท่วมหัวเลย
ค่ะคุณลูกเข้าใจแล้วค่ะ
ขนาดป้อนเขายังไม่กินเลยค่ะ
เขาไม่เข้าท่า เออ ใช่ไหมคุณทำงานลาบแลกลาบอยู่มันเป็นบาปเวรภัยอยู่ ขวัญน่ะอยู่ที่ทำงานน่ะขวัญทำงานนี้ด้วยนะ ขวัญไม่ได้กลัวเลยว่าคนอื่นจะมาเห็น ขวัญไม่ได้กลัวว่าขวัญเอาเวลามาเวลาในนั้นที่ขวัญเป็นราชการน่ะ ทำงาน แทน ผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะ งานพาคนลดกิเลสนี่แหละมันจะทำให้งานที่เราทำอยู่สงบสุขและมันจะเป็นพลังเหนี่ยวนำให้ผู้คนในโลกใบนี้สงบสุข ดังนั้นเนี่ยเราแวบแวบบับบับ สลับกันช่วงพักช่วงเที่ยงช่วงเบรก ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่เป็นกุศลของเราด้วยซ้ำ เราทำงานเพื่ออะไรเพื่อให้ทุกคนเกิดความสงบสุขลงตัว ถ้าทำงานแต่เพิ่มกิเลสเพิ่มกิเลสไม่ทำงานในโลกุตระเข้าไปนะเรียบร้อยเลย ใช่ไหมไม่มีหรือไงคนทุกวันนี้ทำงานแล้วอยู่กับ อ่าตอตออยู่กับ เฟซบุ๊ก โพสต์ไปเรื่อยไม่มีไงที่มันเรื่องไร้สาระเรื่องเสพกิเลสไม่มีไง
มีมีค่ะคุณลูก
เออ เราทำเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อโลกใบนี้อ่ะ คุณขี้กลัวไงคุณเลยกลัวไปหลายเรื่องหลายเรื่องอันนู้นก็กลัวอันนี้ก็กลัวอันนี้ก็กังวลอันนู้นกังวลจริงหรือเปล่าคุณบุญยิ้มจ๋า
จริงกับคุณรู้จริงๆเวลามันคุยกับเพื่อนเรื่องราวอื่นๆได้แต่พอมาตามตรงนี้มันคิดมันคิดเยอะ แต่พอมันคุยเรื่องอื่นมันไม่คิดไม่เยอะมันโง่จริงๆกับกูรู้
นั่นนะ เห็นไหมคุณก็เลยคิดเยอะไงทีเนี้ยเรื่องทางบ้านเรื่องนี้ก็ผุดเรื่องนี้ก็ผุดเรื่องนี้คุณเลยกังวลเป็นร้อยแปดพันเก้าเลยเพราะคุณคิดเยอะในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ไม่ไม่กล้าเด็ดขาดกับเรื่องที่ควรทำ
ค่ะกูรู้
เลยมารุมมาตุ้มเลยจริงหรือเปล่า
ค่ะจริงๆกับกูรู้เป็นแบบนั้นค่ะ
เห็นไหมเพราะไม่กล้าทำดีเนี่ยเขาเรียกอสุรกาย กลัว กลัวในการทำดีทำสิ่งที่ถูกต้องถูกตรง เพราะมันเป็นเดรัจฉานมันมีจิตที่โง่ มันเลยเป็นอสุรกาย พอเป็นอสุรกายเป็นเดรัจฉานเนี่ย มันก็ถีนไอ้ในนิวรณ์ห้ากุ้มลุม มันเลยฟุ้งหลายเรื่องเรื่องนู้นประดังเข้ามาเรื่องนี้ประเดเข้ามาไม่รู้จะตัดสินใจยังไงกับญาติก็เหมือนกันโอ้เออตายตายไม่รู้จะตัดสินใจอะไรมันลุมมาสิเข้าใจเปล่า
เข้าใจกับกูรู้
ว่าขวัญทำนายผิด
ถูกหมดเลยค่ะกูรู้
ใช่ไหมที่ดินก็ยังไงดีเงินก็จะยังไงดีตายแล้วตายแล้วจะเอายังไงดี ปัญหาประดังประเดเข้ามาเพราะอย่างเงี้ย เพราะอย่างเงี้ยกล้าทำดีก็ไม่กล้าแต่ทำชั่ว หนึ่งวันไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์วันหนึ่งจะกล้าทำดีที่พ้นทุกข์เป็นโลกุตระกี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติมีร้อยเปอร์เซ็นต์ในกิจวัตรประจำวันของเราอ่ะคุณอยู่กับงานโลกุตระคุณกี่เปอร์เซ็นต์ งานโลกุตระมันคืองานที่ทำให้เย็นลง ส่วนงานโลกิยะพอกกิเลสไปเรื่อยไปเรื่อยมันทำให้ให้ร้อนขึ้น คุณต้องถ่วงให้สมดุล คุณจึงจะเจริญ นะจ๊ะ <laughs> จบ
อ่ากูรู้เข้าใจแล้วค่ะจะไปพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นค่ะกูรู้กับขอบพระคุณค่ะ
เป็นไง ลงลงแรงไปไหมเนี่ยคุณพี่บุญยิ้มจ๋า
รับได้อยู่กับกูรู้มันเป็นเรื่องจริง
เออนะพี่บุญยิ้มจะได้ฝึกตัดรอบฝึก อย่างเงี้ยอย่าไปกลัวมาก อืม
ดิวก็เหมือนกันเนี่ยไม่น่าล่ะโห เราก็อยากจะไปทำเนาะ กิเลสมันก็คิดแบบนี้เหมือนกันค่ะคุณรู้ มันก็
อืม
แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะแหม คือเราก็ เราก็ทำงานเขาก็ใช้เราก็เยอะเนาะเพราะฉะนั้นดิวก็สามารถที่จะแบ่งเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปไปบำเพ็ญของตัวเองก็ได้
อืม
ใช่ไหมคะคุณรู้ เราไม่ได้ทิ้งใครสักหน่อยเนาะ
ใช่ เราไม่ได้ทิ้งใครหรอกแต่เรากำลังช่วย ช่วยด้วยการทำตัวเองให้พ้นทุกข์ ใช่ไหมเหมือนพระพุทธเจ้าไง งานบริหารบ้านเมืองท่านก็รอเต็มไปหมด พระบิดาท่านก็จะให้บริหารบ้านเมืองต่อ เยอะแยะเต็มไปหมดแต่ท่านเห็นแล้วมันไม่พ้นทุกข์ ท่านก็เลยเอาตัวเองมาศึกษาทางพ้นทุกข์สุดท้ายพอท่านพ้นทุกข์ท่านก็กลับไปช่วยคนในบ้านในเมืองของท่านนั่นแหละ เห็นไหมท่านไม่ได้ทิ้ง เราก็เหมือนกัน งานลดกิเลสเราก็ต้องทำงานเลี้ยงชีพเราก็ต้องทำถ้าเรายังทิ้งไม่ได้เราก็เลี้ยงชีพแต่จัดเปอร์เซ็นต์ให้มันเหมาะให้มันสมดุลที่จะทำให้เราเนี่ยทุกข์ลดลง การที่ทำงานกับหมู่มิตรดีเนี่ยขวัญขวายกิจน้อยใหญ่คือคุณใช้ญาณเจ็ดพระโสดาบันอยู่ แล้วคุณยังอยู่ในเหตุแห่งวิมัตวิมุตติห้าอยู่ พอคุณใช้ญาณเจ็ดพระโสดาบันอยู่ในเหตุแห่งวิมุตติห้าอยู่กิเลสจะเข้าคุณยาก แต่ถ้าคุณไม่อยู่กับหมู่มิตรดีกิเลสก็เข้าคุณลุมมาลุมมาตุ้มมาดิ คุณไปทำแต่กุศลน่ะ เออทำแต่ไอ้กุศล แต่คุณไม่ทำข้อที่หนึ่งอ่ะบาปไม่ทำอ่ะน่ะมันก็กุ้มลุมคุณคุณจะไปเบิกบานแจ่มใสมันก็ไม่ได้ ดังนั้นจงรู้จักจัดสมดุลร้อนเย็นที่อาจารย์สอน ให้มันสมดุลพอเป็นพอไปในแต่ละวันนี่คือต้องฉลาดทำอย่างนั้น นะจ๊ะ ทั้งสองคนเลย
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะ
อืม
ค่ะรู้เข้าใจแล้วค่ะ
ถามกันว่าอัตตาตัวนี้เป็นอัตตาตัวไหนโอลาลิกอัตตามโนมยอัตตาอรูปอัตตา อ่านออกไหมเป็นอัตตาตัวไหน ทำไมไม่มาสอนฉันไม่มาบอกฉันข้ามหัวฉันทำไม เป็นอัตตาตัวไหนเอ่ย
มโนมยอัตตาค่ะ
ดีละเออใกล้เคียงใกล้เคียงเป็นอรูปอัตตา ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีของฉัน เออ หน้าตาของฉัน ตำแหน่งของฉัน รู้ไหมฉันเป็นใครก็เรียกว่าอรูปอัตตามันจะยึดศักดิ์ศรียึดฐานะยึดหน้าตายึดโลกธรรมเป็นหลัก เพราะฉะนั้นอย่างวันก่อนโยมนิดก็มีปัญหาไง ที่ว่าเขา เขาไม่ออกชื่อตัวเองน่ะที่ไปช่วยงานน่ะอะไรน่ะจำได้ไหมที่นั่งรถไปน่ะ เขาข้ามเราอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออนั่น มันยังไม่ผ่านตัวนั้นมันเลยมีตัวนี้เติมมาอีก <laughs> มันยังไม่จบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคือมโนเออคืออรูปอัตตานะ มันไม่ผิดหรอกที่มันเป็นเพราะว่าทุกคนก็มีทุกคน ไม่มีใครไม่มีหรอก มีมากมีน้อยหรือว่าจะเห็นหรือไม่เห็นเท่านั้นเอง มีแต่พระอรหันต์นั่นแหละที่ไม่มีอรูปอัตตานะพระนาคามีก็ยังมีอยู่เลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้น การที่โยมมีก็ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกมีแต่ว่าเราจะเอามันไว้หรือเอามันออกเท่านั้นเอง นะก็ต้องหาต่อไปนี้หัดว่าเออ เอาเถอะ เหมือนครูรู้ว่ามาทั้งหมดนั่นแหละอาตมาไม่ไม่ฉายซ้ำอีกเนาะเอาตามนั้นอ้าวจบสาธุเซ็นชื่อกำกับครูรู้ที่พูดมาทั้งหมดเลย
น้องตามขอบขอบพระคุณค่ะ
สาธุ
กราบขอบพระคุณค่ะ หมดแล้วนะจ๊ะพี่บุญยิ้มกับน้องบิวนะ เออพี่นิดจะติดเรื่องนี้เยอะ
ครับ ผมก็ พยายามเหมือนพี่นิดนะครับ เพราะว่าผมอยู่ทำงานทาง โลกทางที่ทำงานมันก็ มีอัตราของตัวเองเหมือนกันครับบางทีเราก็ไม่ใช่ คนอื่นยังไม่เอ่ยชื่อเราเหมือนไม่ใช่เราบางทีเราก็คิดเหมือนกันนะครับ แต่ก็ถ้าเราคิดมากเราก็ ปวดหัวเราก็ปล่อยตามที่แล้วแต่หัวหน้างานใช้งานนะครับ สาธุครับประมาณนี้ครับ
พี่พี่สินสมบัติอยากให้คนใช้เรามากๆ ไปในค่ายแพทย์วิถีธรรมนะคะ นะคะ แล้วพี่จะได้สมบัตินี้ เคยได้ไหม
เคยเคยได้มีมีแบบเข้าค่ายจะมี
เออ
ครับส่ง
ไปเออไปในค่ายพวกเราน่ะ
นั้นนั้น
ไปอยู่ฐานครัวหรือฐานไหนอ่ะ เดี๋ยวคนจะเห็นความสำคัญของพี่เต็มไปหมด
แต่บางทีทำว่าบางทีเราแบบไปใจมันทำแล้วแต่พอทำไปเรื่อยๆแต่เนี้ยมันจะมีมีภาระภาวะ ร่างกายทีหลังประมาณนี้เคยเคยเคยเล่าให้ฟัง
อ้าวอ้าวก็อยากได้นี่
ครับ
ก็อยากได้ความสำคัญนี่
ใช่ครับแต่ว่าพอพอคิดได้ว่าอย่าเลยถ้ายิ่งรับไปแล้วมีทุกข์ทีหลังเราเราก็ไม่ทำดีกว่าไม่คิดดีกว่าครับเลยเลยตัด
นะเห็นไหม
ไอ้
พี่นิดก็พี่นิดก็เหมือนกันฮะ
ไอ้นี่ด้วยพี่ขวัญ ใช่ไอ้นี่ด้วยจะแซวเหมือนกันพี่นิดเข้าศูนย์นะ ศูนย์จะเรียกชื่อพี่นิดจะให้พี่นิดเซ็นนั่นเซ็นนี่พี่นิด้ตามเลยนะเยอะเลย
โอ
อยากได้ไม่ใช่เหรอเออ เออเขาเรียกนิดนิดนิดแต่หมดตลอดแหละบัญชียังทำไม่เสร็จเลย
เอาไหมพี่นิด
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมพี่นิดเอาไหม
ไม่เอาค่ะคุณลูก
ไปเลยพี่นิดไปเลย
เอา
เขาก็อยากได้ไม่ใช่เหรอ
พี่นิดไป
อยากได้ความสำคัญ
ไม่อยากได้
เลย
ไม่ใช่เหรอ
แล้วค่ะคุณลูก
พี่นิดถ่ายรูปด้วยนะคะทำคลิปไว้ไปโพสต์ในครัวหมอเขียวด้วย
ใช่
มาทำบัญชีด้วยมาทำ
ค่ะ
ใช่
บัญชีด้วย
เซ็น มาเซ็นบัญชื่อชื่อกำกับด้วยขอรอขอเอาลายเซ็นเลยรอเยอะ ไปเซ็นในไปเซ็นในคอมเมนต์ด้วยนะ เรียกร้องต้องการโอเคไหม
เส้นอะไรอ่ะคุณลูก ไม่เอา
ก็เซ็น ลายเซ็นด้วยคำพูดอื่นๆไงที่ไม่ใช่ชื่อนิดไงไปเซ็นด้วยนะรอลายเซ็นอยู่ใน ในในคอมเมนต์นะโอเคไหมเยอะเลยลองขอ
เอาไหม
ไม่เอาค่ะคุณลูกเอาบอกเท่าที่ทำได้ค่ะคุณลูกเอาเยอะๆไม่เอาค่ะ
ขอให้ ขอให้ก็ไม่เอาอันอันไปอยากได้อันที่เขาไม่ให้ ฮะ
แผนกขนมด้วยนะคะ ผลิตขนมด้วยค่ะ ไปอยู่สองสาม
มาเย็บผ้าให้ด้วยนะเย็บผ้ากับหุงข้าวแล้วก็ทำของหวานให้ด้วยนะสองอย่างมาเลยจ้าถางหญ้าด้วยนะแล้วก็
เออ
ผักให้ด้วยจ้า
เออเห็นไหม
ผ้าให้ด้วยหลังคา
ไปอยู่ในครัวด้วยนะ
มีแต่คนต้องการตัว
เออไปอยู่ใน ไปอยู่ในครัวด้วยโอ้ยงานเนี่ยต่อกันเป็นสิบเลย ไม่ให้บ้างเลยแหละเอาเปล่า
มีแต่ มีแต่คนต้องการตัว
ไม่เอาค่ะคุณลูกตัวเองช่วยตัวเองไม่รอดอยู่ค่ะตอนนี้กิเลสเข้าหนักค่ะ
เอ้าก็เห็นอยากให้เขาต้องมาร้องขอเออทำไมไม่ให้เราเซ็น
เห็นไหม
ทำไมไม่ให้ความสำคัญกับเราเป็นไงมาอยู่ที่ศูนย์ความสำคัญเยอะไหม เขาเรียกหาเยอะไหม
ก็เยอะอยู่ค่ะ
เออประเด็นคือมันจะหนีไหมทีนี้ว่าเขาจะเรียกหามันต้องไปหนีไหมเนี่ย
อืม
ฮะ
มัน ไม่ค่านี้ค่ะ
<laughs> พอเขาเรียกเรียกหาสื่อหน่อยโอ้ยจะปฏิเสธจะนั่นจะนี่ไม่ต้องปฏิเสธค่ะรีบคว้าเลยเพราะอยากได้อยู่ไม่ใช่หรอให้เขาเรียกน่ะ ฮะ
ไม่อยากได้กับกูรู้บางครั้งก็มันก็ไม่ไหวกับกูรู้
เอา เอา
อืม
ก็เห็นมาส่งการบ้านจะให้เขาเฮ้ยทำไมข้ามเราไปเนี่ย เห็นไหม พอคนทางโลกนี่อยากได้เชียว พอนักลดกิเลสนักปฏิบัติธรรมทำไมถึงไม่อยากได้
อืม อืม